ค่ะสวัสดีค่ะน้องนัตตี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาท้าลองกันแดดนะคะเป็นกันแดด่ผิวนะคะอของบาริซาเป็นสารสกัดทับทิมอ่ะเดี๋ยวน้องนัตตี้โชว์อ่าค่ะอ่ะวันนี้ช่วงนี้อากาศหนาวเดี๋ยวเราฉีดตัวเป็นสเปรย์น้ำแร่ลงไปก่อน
ค่ะ ใช นี่นะคะตัวนี้ โอเคค่ะ
เป็นการบำรุงผิวไปด้วยอ่า พอฉีดสเปรย์น้ำแร่เสร็จปุ๊บเราก็ กดตัวครีมกันแดด สารสกัดทับทิมที่ช่วยให้ผิวขาว
นี่นะคะตัวนี้
อ่านี่นะคะอ่า ค่ะแล้วก็ลูบไปให้ทั่วเลยนะคะ
อืมกลิ่นหอม หอมมากค่ะ
ทามาถึงปลายปลายมือแล้วก็ทาให้รอบแขนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าจริงๆแล้วเนตตี้เป็นคนผิวสองสีแต่ก็ไม่ใช่ว่าขาวเลยก็คือผิวเหลืองขาวเหลือง
ใช่ ผิวขาวเหลืองค่ะ
เดี๋ยวเราดูว่าขาวเหลืองทาแล้วเป็นยังไงถ้ารู้สึกว่าหน้าหนาวถ้าฝืดฝืดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าของเราแห้งเร็วมากทำมาสำหรับหน้าร้อนของประเทศไทยแต่พอดีช่วงนี้อากาศมันหนาวนะคะน้องนัตตี้เราก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่เพิ่มได้ เพิ่มได้ถ้ารู้สึกว่ามันฝืดก็ใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดทับได้แต่ก็ไม่เนาะอันนี้
ใช
เที่ยว่เดียวเราก็ทา
จะบอกว่าแห้งเร็วมาก
แห้งเร็วนะคะอันนี้
ใช่แห้งเร็วค่ะแล้วหอมด้วย
เดี๋ยวลองวางเทียบสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน ว่าข้างที่ทา
นี่นะคะ
อันนี้คือข้างที่ทานะคะ
นี่นะคะข้างที่ทา Bariza
อ่าแล้วข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทา
ใช่
เห็นไหมคะ
คือจะอยู่แต่
ทากับไม่ทาที่คือ
ต่างกันยังเห็นได้ชัดมาก
น้องนาตี้จะบอกว่าขาวแบบปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เป็นสารสกัดจากพิมพ์กลิ่นหอมด้วยแล้วก็กันแดดด้วยนะคะ
แล้วก็ผิวรู้สึกรู้สึกว่าลองลองแต่ละครั้งนุ่มขึ้นไหมคะ
ใช่นิ่มนิ่ม
นิ่มนะคะ
นิ่มด้วยค่ะอันนี้แห้งกัน
อืม <laughs> ขาวขึ้นทันทีเลยเนาะ
ใช่แต่ขาวมากค่ะดูเทียบได้เลย
อืมเจี๊ยบได้เลยนะคะเนี่ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยเนี่ย่
อืมความแตกต่าง ใช
ข้างที่ทากับไม่ทาไม่ต้องไม่ต้องใช้ลูกศรชี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะดูรู้
ดูรู้เลย ดูรู้เลยแล้วที่เคยเจอครีมแบบนี้ไหมคะที่ทาแล้วแบบขาวแล้วก็กลิ่นหอมนุ่มอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยมีค่ะส่วนมากขาวจริงแต่ขาวแบบขาวแบบหลอกๆอย่างเงี้ย
อื ม
ทาแบบไม่เนียนด้วย
ค่ะ
แต่อันนี้ให้จริง
อันนี้อันนี้คือเราอยากให้ได้ใช้ที่เป็นสารที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสกัดที่ปลอดภัยไม่ต้องมากัดสีผิวให้มันอันตรายกับผิว
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้ายังไงฝากอบอกต่อด้วยนะคะน้องเนตตี้อ่ะเดี๋ยวที่สัมภาษณ์นิดนึงทาตัว
ใช่ค่ะ
กันแดดตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเรื่องขาวนี่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องรอนานเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ต้องรอด้วย
แล้วรู้สึกยังไงกับครีมนี้อ่ะสรุปเลยนะคะกับบาริซ่า
รู้สึกชอบค่ะรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบทันใจมากเลยไม่ต้องรอเวลาด้วยอยากจะขาวก็ขาวเลยไม่ต้องมากินยาไม่อันตรายด้วยนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยสวยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวยแบบปลอดภัยสวยในแบบของเรานะคะอย่างสโลแกนของ
ใช่ ใช่ค่ะ
Bariza Beautify Your Skin with Bariza เพราะความงามเป็นสิ่งที่ปรารถนาบาริซาจึงเป็นคำตอบงั้นรบกวนน้องนัตตี้ถือถือตัว
ค่ะ
กันแดดนี้โชว์นิดนึง
นี่ค่ะตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอายกมือเทียบได้เลยนะคะเดี๋ยวอ่าให้เห็นสองข้างข้างที่ทากับไม่ทา
นี่ค่ะ
โอเคอ่าละค่ะขอบคุณมากค่ะ